Every woman here knows a good Prada or Gucci famous bag. We look for the sales. It's the same with investing. You want to buy on sale.
I'm Mary Buffett, and I'm here with Taigon Coach Kelly, the president of our Buffett Online School in Thailand.
สวัสดีครับ ผมเคลลี่นะครับ ผมเป็นนักลงทุนในหุ้นและ option อเมริกานะครับ แล้วก็เป็นวิทยากรจัดสัมมนามารวมกันมีผู้เข้าฟังรวมแล้วไม่ต่ำกว่า 5,000 คน ได้รับเกียรติขึ้นเวทีร่วมกับคุณแมรี่บัฟเฟตทั้งในไทยและต่างประเทศด้วยนะครับ คุณแมรี่บัฟเฟตเป็นอดีตลูกสะใภ้ของคุณวอร์เรนบัฟเฟตนักลงทุนชื่อดังนะฮะ
Kelly was one of our students and learned everything that there is to know about investing the value investing way.
การเป็นลูกศิษย์กับคุณแมรี่เนี่ยก็ได้เรื่องของความรู้แนวคิดวิธีการ mindset การลงทุนของตระกูลบัฟเฟตก็เป็นประโยชน์ต่อพอร์ตการลงทุนของผมมาก ๆ เลยนะครับ แล้วก็ยังเป็น business partner กับคุณแมรี่บัฟเฟตด้วย ส่วนหนึ่งของประสบการณ์การลงทุนของผมนะครับบอกเล่าเอาไว้ในหนังสือรวยเปลี่ยนหลักถ้ารู้จักลงทุนเล่มนี้แล้ว ปัจจุบันผมเป็น Certified Financial Planner นะครับ แล้วก็สอนการลงทุนในหุ้นและ Option และเป็นที่ปรึกษาการลงทุนอิสระด้วย
โค้ชเคลลี่มีวิธีการถ่ายทอดสิ่งที่ยากๆให้มันเข้าใจง่ายๆ
สอดแทรกอารมณ์ขัน ซึ่งการที่เราเรียนสนุกเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถจะจดจำแล้วก็นำไปใช้เนี่ยได้ดียิ่งขึ้น
วิธีที่คุณเคลลี่สอนเนี่ยเข้าใจง่าย รู้อะไรก็บอก แล้วก็ถ้านักเรียนมีปัญหาอะไรเงี้ยเขาก็จะช่วยเหลือตลอด
ช่วยเหลือนักเรียนก็ไม่ทอดทิ้งนะคะ ถามอะไรก็ตอบหมดทุกคำถาม
ถ้าเราสอนให้คนอื่นเนี่ยตกปลาเป็นมันดีกว่าเราไปยื่นปลาให้เขา ผมอยากให้นักเรียนของผมเนี่ยไปสอนคนอื่นๆต่อด้วย สอนคนในครอบครัว แบ่งปันให้กับเพื่อนๆของพวกเขาต่อไป จะได้มีชีวิตที่เลือกได้กันทุกคนจากความรู้ที่เราได้แบ่งปันไป